สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูฟางมีสื่อการสอนน่าสนใจมาฝากอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมก็ไปติดตามเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย
สิ่งมีชีวิตต้องมีลักษณะเป็นแบบไหนนะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือสิ่งที่สามารถกินอาหารได้ หายใจได้ และเคลื่อนไหวได้ค่ะ อย่างเช่น คน สัตว์ และพืช เป็นต้นนะคะเด็กๆ 3 อย่างนี้กินอาหารได้ใช่ไหมคะ หายใจได้ และเคลื่อนไหวได้ แสดงว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิตล่ะคะเด็กๆ เป็นยังไง สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือสิ่งที่กินอาหารไม่ได้ หายใจไม่ได้ และเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ก้อนหิน โต๊ะ เก้าอี้ และบ้านเป็นต้นค่ะ 3 สิ่งนี้กินอาหารไม่ได้ใช่ไหมคะ หายใจไม่ได้ และเคลื่อนไหวเองไม่ได้ แสดงว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้กันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเสนอคำว่า tree มีตัว T R E E อ่านว่า tree แปลว่าต้นไม้นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ วันนี้ครูฟางจะพาเด็กๆไปเล่นเกมค่ะ เกมจับคู่ภาพสนุกๆกันนะคะ ไปดูภาพแรกเลยค่ะ ภาพแรกคือภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพก้อนหินใช่ไหมคะ เด็กๆลองช่วยกันคิดนะคะ ว่าก้อนหินเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ คำตอบก็คือไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ เพราะว่าก้อนหินหายใจไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ แล้วก็เคลื่อนไหวไม่ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะ ภาพเสือ เสือเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ คำตอบก็คือมีชีวิตนั่นเองค่ะ เพราะว่าเสือกินอาหารได้ หายใจได้ และเคลื่อนไหวเองได้ใช่ไหมคะ ใครตอบถูกบ้างคะเด็กๆ เก่งกันทุกคนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ดูสื่อการสอนของครูฟางแล้ว อย่าลืมกลับไปทำใบงาน แล้วส่งคลิปหรือภาพมาให้คุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ